เนี่ย โอ้โห ชัดแจ๋ว แกงเผ็ดไก่นะครับผมแนะนำให้กินกับขนมจีนนะฮะหรือข้าวสวย ร้อนๆนะฮะ จะกินแอมกับพริกน้ำปลาก็ได้นะครับผม
เทพหลายเทพหลายเทพหลาย
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วย พริกแกงเผ็ดนะฮะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดไก่นะฮะ เน้นไปทางตีนไก่นะฮะถ้าเยอะ ถ้าอยากกิน ตีนไก่ของเราก็ นำไปต้มก่อนนะครับ สัก ชั่วโมงหนึ่งเพื่อความเปื่อย กะทิ เล็กน้อยนะครับ น้ำที่เรา เคี่ยวตีนไก่นั่นแหละครับ นำมาใส่ได้เลย เติมน้ำสต๊อกอีกแล้ว กินกับขนมจีนนะครับ อร่อยมาก ใส่ไก่ครับ
รีบไปไหนมองไม่เห็น
กะทิครับ กะทิเราจะค่อยๆเติมนะฮะ นั่น
พ่อผ่านนี่ไอเลยอ่ะ
เลอ
พ่อคะหนูอยากพูดอ่ะ
ผงชูใจ
พ่อ
ผงปรุงรสนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
อยากพูดแต่เอาเก้าอี้มาอยากพู ไม่เอาอ่ะให้ยาก่อนดีกว่า
ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ
มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้ม
ตีนไก่นะครับ ที่เราเอาไปเคี่ยว ยึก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 
ไม่ให้กำหมัดไม่ให้กำหมัดเลย ไม่ให้กำหมัด
เติมน้ำสต๊อกลงไปนะครับ ตีนไก่เยอะมาก เปื่อยๆเลย ว้าว น่ากินไหมครับ
ไม่กินค่ะ ไม่อยากอุ้มอย่างเงี้ย เจ็บเจ็บเจ็บจมูก ตับ
อะไรนะ
ใส่ตับลงไปค่ะ
ตับที่ไหนแล้วเขาเรียกว่าเลือด เลือดไก่บอกสิ
เลือดไก่ค่ะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป คนค่ะคนค่ะ ตลก
ค่าจ้างในการพากย์และขนม
ขนมจีน
อะไรนั่น อะไรนั่น
ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
นี่โอ้โห น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำตาลประมาณหนึ่ง
นี่อะไรนี่คืออะไรเอาพอมันได้บอกแล้วเอานี่คืออะไร เอาคืออะไร
มะเขือ
ใส่มะเขือเปราะนะครับผมอันนี้ซื้อมา10 บาทใส่หมดเลย
เทเลยค่ะ
เทมันก็น้ำมันจะสิ เอาไปแช่น้ำเกลือนะครับมะเขือจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ ใส่มะเขือลงไปแล้ว
คนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน
ตีนไก่เราเปื่อยแน่นอน ว้าวพ่อ
เน่าแน่นอน
อะไรเนี่ย นั่น เติมอะไรนั่นเติมอะไร เติมอะไร
เติมกะทิค่ะใส่ ลงไป อุ้ย อะไรอ่ะ อีเต้น ลูกอีเต้นสีเหมือนกันเลย ว้ายพ่อมันมีพี่อ่ะ
เราจะ เคี่ยวทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับ หลังจากชิมเบิ่งแล้วนะครับผม เพิ่มซีอิ๊วขาวสัก1 ช้อนโต๊ะนะครับ
เดือดเลยอ่ะ ตีนไก่ตรงนี้หรือเปล่า
เพิ่มผงปรุงรส อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ทำไปชิมไปนะฮะ นี่คืออะไรครับ ใบอะไรนะล่ะ
ใบกะเพรา
<laughs> ใบมะกรูด
ใบมะกรูดกับใบกะเพราค่ะ
อันนี้ใบเขาเรียกโหระพา
โหระพา
ใช่ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพานะครับ นี่ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับผม หมดจริงครับ
อุ้มดีๆหน่อยจะหล่นแล้ว
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองชิมดูนะฮะ รสชาติจะเป็นยังไง
ยังไหล
บอกได้คำเดียวว่า เอาเลยไปเลย โรยกะทินะฮะทั้งหมดลงไปได้เลย แค่นี้เองนะครับผมก็เป็นอันเสร็จกับแกงเผ็ดไก่นะฮะ
ไหน
เราเน้นไปทางตีนมากกว่า
มองไม่ เห็น
เสร็จแล้วนะครับบอกเลย
เสร็จแล้วนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดได้
เฉียบ
อุ้ยไปมันฟออิสลาวาอยู่
เลยอย่าเพิ่งพ่อจะตักใส่ถ้วยแป๊บนึงค่ะ โอเคถ้วยนั้นก็ได้ครับแม่
ถ้วยตูด
เนอะ ถ้วยอะไร
ถ้วยมือ ถ้วยแม่
ถ้วยแม่ ถอยก่อนถอยก่อน
กดนี้ใส่
เอาเลย ตรงนี้แหละ โอ้โห ชัดแจ๋ว แกงเผ็ดไก่นะครับผม แนะนำให้กินกับขนมจีนนะฮะหรือ ข้าวสวย ร้อนๆนะฮะ จะกินแอมกับ พริกน้ำปลาก็ได้นะครับผม อร่อยแน่นอน น้ำครับคุณหวานใจ นี่ ว้าว เรียบร้อยนะครับผม ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนกับเมนูแกงเผ็ดไก่ ไอ้นี่ก็เอกเอกเอกแล้วเชื่อซะดีไหมเนี่ย สวัสดีครับ กูน่ากินจริงเว้ยแต่ตอนนี้ร้อนละ